สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้า โอ้ยวันนี้ย้อนแสงย้อนแดดหน่อยหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้เนาะ มากินข้างบ่อข้างซ้าเหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ พี่อั๊วะวันนี้พี่อั๊วะทำก๋วยเตี๋ยวทำเองเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ห่อมาแต่บ้านเลย ทำเองแบบกินแบบสะใจเลยเด้อจ้ะเด้อ มีผักมีหมูมีกับอะไรเรียบร้อยเพียบพร้อมหมดทุกอย่างเลยจ้ะเด้อก๋วยเตี๋ยววันนี้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เลยจ้ะไก่มะระไก่มะระ ดูพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพี่ว่าจะเทน้ำให้ดูเด้อ โอ้โหดูกับ นี่ล่ะ ดูดู ลอยคอเข้ามาตัวหนึ่งคอหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ มีผักก็ใส่มาพร้อมพริกเกลือเรือพาย แล้วก็เอามาปรุงพร้อมทั้งหน้าเลยเด้อจ้ะเด้อ ใส่น้ำตาลลงไปสักหน่อยไม่ชอบหวาน มาปรุงให้เห็นทั้งหน้าเลยเด้อ พริกมากหลายเด้อเผ็ด มักเค็มใส่ไปเยอะๆ <laughs> ล้อเล่นเด้อล้อเล่นเด้อ นี่ก็จะมีน้ำส้ม น้ำส้มเด้อจ้ะเด้อ มาก็ หลานเหมือนเดิม ได้ช้อนน้อยมาเด้อไม่ได้ช้อนยาว เราทำเราก็ต้องเก็บกับได้ด้วยจ้ะเด้อ ดู ดูกับดูดูกับเขาดูพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว ว้าย กระเด็นหนีเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวคนก่อนเด้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ดูดูขาเป็นขาดูน่องดู นี่เราทำเองเด้อจ้ะเด้อ ดูผักพี่อั๊วใส่ดูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋นมะระ หันหันมุม นะจ๊ะเนาะ ทำเซตจะทำเซตใหม่ๆร้อนๆเลยเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บอีกแล้ววันนี้แซ่บอีกแล้ว ดูเลือดเป็นเลือดดูดู นี่คอคอไก่ เอามาทำน้ำซุปเนาะไก่ <laughs> เอาเห็นชัดไหมพ่อแม่พี่น้องอ่ะ มานี่แล้วเราก็มาโรยอันนี้เลยเจ้าจ้ะเด้อทำไงมันจะให้เป็นก๋วยเตี๋ยวมะระ แล้วก็โรยมะระลงไปเลยจ้า โรยมะระลงไปจุกๆเลยนะจ๊ะ ลองซดน้ำดูน่าจะพอดีนะปรุงน้ำซุปมาพอดีแล้ว อืม พอดีพ่อแม่พี่น้อง มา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 พูดหลายเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> โอ้ยเห็ดเข้าคอเลย อืม หัวไชเท้า นี่มะละต้ม มะละเอามาตุ๋นใส่จ้ะ อืม อืม ร้อนจ้ะร้อน บอกแล้วเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ อืมมะละ อืม ยอดความแซ่บ เราทำเองนี่แหละเนาะเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เลยพ่อแม่พี่น้อง ข้างจะเหมือนเดิม <laughs> อืม ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราหลอยมา <laughs> ดู พ่อแม่พี่น้อง อืม เต็มปากเต็มคำเลย หนังคอมัน อืม เราทำกินเองเราทำแบบ คล้ายๆว่า ใส่ให้จุกกันเนาะ อืม ไม่ใช่ข้าวใส่หัวใหญ่ อืม กินเด้งๆเลย น่อง ดูความเปื่อยของน่องเถอะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เราทำเองกับมือเนาะ อืม เดี๋ยวกินผักก่อน ติดใจผัก ใส่ผักกาดขาวลวกถั่วงอกลวกมาเลย จัดมาเลยจ้ะ อืม ทำไมถึงว่าพี่อั๊วะชอบกินเส้นอันนี้เนาะชอบใส่เส้นอันนี้เพราะอะไร เขาเขากับบ้านเขาชอบกันเด้อ พวกลูกพวกเต้าเขาชอบ ปลากระบอนอยู่บัวบัว ดอกบัวเห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง บาน กว่า อืม เนื้อไก่ อืม ละลายกับปากเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม มาขอกินตีนจักหน่อยกันเด้อ อืม อืม พ่อแม่พี่น้องเปื่อย เปื่อยยุ่ยเลย ผักบุ้งก็ใส่ผักบุ้งนาเด้อ ผักบุ้งนามันเหลือ แบบ จะเก็บมาทำอย่างอื่นเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยแต่เด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่อั๊วะพาแซ่บ